แพรรี่ ไพรวัลย์ ซัดเดือดหลังลีน่าจังหยุมหัวตัวเองกลางวงลือ ลั่นอีป้า แพรรี่ ไพรวัลย์ ซัดเดือดหลังลีน่าจังหยุมหัวตัวเองกลางวงสื่อ ลั่นอีป้าระดับความหนาในชั้นผิวหน้าของคนแต่ละคนมันไม่เท่ากัน เป็นดราม่าร้อนระอุอยู่ในโลกโซเชียลตอนนี้ เมื่อแพรรี่ ไพรวัลย์ถูกลีน่าจังนั้นดึงวิกผมจนหลุดระหว่างถ่ายทำรายการของพิธีกรดัง มดดำคชาภาจนชาวเน็ตต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมาย ว่าเป็นการหยามศักดิ์ศรีและไม่ให้เกียรติกันและในเวลาต่อมาลีน่าจังนั้นก็ได้โร่แจ้งความแพรรี่ ไพรวัลย์หมิ่นประมาท หลังโพสต์ข้อความลงโซเชียลจนกลายเป็นจำเลยสังคมก่อนวันนี้ลีน่าจังจะได้ให้สัมภาษณ์ว่า วันนี้ทัวร์ทำอะไรดิฉันไม่ได้เพราะฉันเป็นแมวเก้าชีวิต อีกทั้งมีช่วงหนึ่ง เธอนั้นก็ได้ปล่อยผมที่มัดอยู่และกระชากให้สื่อดูว่าเป็นเพียงการแสดงล่าสุดทำเอาทางด้านแพรรี่เดือดจัดออกมาโพสต์รัวๆเลยทีเดียว ก่อนโพสต์แซบว่ามึงจะเอาสิ่งที่มึงทำกับกูไปเปรียบกับการดึงผมของตัวมึงเองต่อหน้านักข่าวไม่ได้หรอกนะคะ มึงต้องเข้าใจว่าระดับความหนาในชั้นผิวหน้าของคนแต่ละคนมันไม่เท่ากัน กูเท่ากับกู กูไม่เท่ากับมึงค่ะอีป้า จบ